โหน่งชะชะช่าเผยเหตุลูกชายหายตัวปริศนา จากกรณีเดียกิติภูมิทายาทคนโตโหน่งชะชะช่าตลกชื่อดังหายตัวไปหลายวันท่ามกลางความเป็นห่วงของพ่อแม่ญาติสนิทและเพื่อนๆรวมถึงนักแสดงในวงการบันเทิงที่ช่วยกันประกาศตามหาเคยเป็นข่าวคราวใหญ่โตในโลกออนไลน์ เรื่องนี้เคยเกิดขึ้นจริงเมื่อราวๆปีหกหนึ่งหลังจากที่โหน่งชะชะช่าออกมาโพสต์ประกาศตามหาเดียกิติภูมิหลังหายออกจากบ้านไปนานถึงเจ็ดวันไม่ติดต่อกลับพ่อแม่จนโหน่งและภรรยาแม่ของเดียได้ตัดสินใจแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สภ.ประตูน้ำโดยทางด้านโหน่งได้เผยผ่านอินสตาแกรมว่าตอนนี้น้องเดียหายไปหลายวันแล้วไม่มีการติดต่อกลับมาทางบ้านเลยถ้าท่านใดพบว่าอยู่ไหนช่วยกรุณาติดต่อกลับเบอร์นี้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับพร้อมให้เบอร์ติดต่อกลับแล้วยังโพสต์ว่าใครเจอทายาทผมบอกให้ติดต่อกลับหาพ่อด้วยนะครับไม่กลับบ้านหลายวันแล้วจนกระทั่งรู้ว่าสุดท้ายหนุ่มเดียไปปฏิบัติธรรมที่ต่างจังหวัดด้วยความคิดถึงของคนเป็นพ่อไม่รู้จะทำอย่างไรจึงมีข้อความคล้ายคิดถึงเดียอยู่บนโลกโซเชียลอยู่บ่อยๆขณะเดียวกันทางด้านนุ้ยเชิญยิ้มน้องชายของโหน่งได้เคยให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องดังกล่าวว่าบางทีน้องเดียหลานชายอาจจะบวชไม่สึกแล้วก็ได้ซึ่งเขาซึ้งในรสพระธรรมอยากศึกษาพระธรรมอย่างถ่องแท้จริงๆน้องเดียไปปฏิบัติธรรมแล้วตั้งแต่เรียนจบมาก็อยากให้ทำงานเพราะไม่อยากให้ลำบากไม่อยากให้ไปอยู่ไหนอยู่ใกล้พ่อแม่แต่ขณะนี้ก็อยากลองทำในสิ่งที่ทำดูบ้างจึงอยากให้โหน่งชะชะช่าลองเปิดใจพบกันคนละครึ่งทางว่าชอบไหมหากไม่ชอบก็กลับมาดูแลร้านก๋วยเตี๋ยว